สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับแอดผ้า เอฟ ซี ทุกทุกท่านมาอยู่ที่สำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านจอมศรีนะครับมาติดตามตัวเลข พ่อนาคฝันแม่น นะครับซึ่งงวดวันหนึ่งนี่ตัวเลขของพ่อนาคนี่เข่าทึ่งบนทึ่งล่างนะครับเด้อเพราะว่าเราฝันว่าเราได้ขับรถซึ่งตัวเลขของทะเบียนรถนั่นก็คือ ตัวใดก็ครับ
สองห้าห้าครับ
สองห้าห้าซึ่งเลขก็ออกทึ่งห้าห้าทึ่งห้าสองครับผู้ใดโชคได้ใช่ก็คือที่มีอยู่ผู้โทรมาถามเพิ่นเนาะเพราะว่าตอนนั้นเพิ่นบอกว่าเพิ่นจำทะเบียนรถบ่ได้อ่า เพราะว่าหลังจากหันมามือออกก็ได้โทรมาถามเพิ่นอยู่แต่ว่าแอดบ่ได้ลงคลิปดอกก็ขอโทษขออภัยแต่มื้อนี้ก็มาติดตามต่อคือเก่าซึ่งมื้อนี้เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นฝันดีฝันได้เลขแล้วสุดยอดเลยว่าซั่นว่าก่อนอื่นก่อนไก่เดี๋ยวสิพาไป เว้ากับพ่อนาคนะครับ สวัสดีครับพ่อนาคครับผม
ครับ สวัสดีครับ
อืมเสีย
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ
ครับผม
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับพ่อตาแม่ยาย ผู้ที่มีจิตน้ำใจนะครับเด้อผมขอขอบคุณ ผู้ที่มีจิตศรัทธา ที่ ไอ้มีจิตศรัทธาร่วม บริจาคร่วม บุญบวชของผมในครั้งนี้นะครับ จาก เอฟ ซี ทุกท่านจากคุณพ่อคุณแม่จากพี่จากน้องนะครับ ทุกคนขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ เด้อ
ครับผม อ่ะเจ้าไหนกะถือว่าภูมิจิตศรัทธาเพิ่นนี่ก็โอ้ก็จะแม่นใจดีคักเนาะ อ่าจะแม่นใจบุญชุนท่านจะแม่น จิตใจเพิ่นประเสริฐคักพอดีแอด ลงคลิปไปปั๊บว่าซั่นเพิ่นก็บอกว่าเออ เดี๋ยวแม่ขอเป็นเจ้าภาพร่วมแม่เด้อขออนุโมทนาบุญบวชซ้อนน้ำเพิ่นเด้อว่าซั่นผู้ละนิดผู้ละหน่อยจน งานบวชเฮาสิได้สำเร็จอยู่ดอก วันที่สิบสี่นี่เนาะแม่นบ่มือห่อบาทแม่นบ่
ครับสิบสี่ห้าบาทครับ
เออคันผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลจังไดก็มา
ครับขอเรียนเชิญนะครับ
อ่า
ผู้มีจิตศรัทธาอยากจะเข้าร่วมนำมือแห่นาคมือบวช
อืม อืม
บวชก่อนไก่วันที่สิบห้า
อืมบวชก่อนไกลบวชตีสี่
ตีสี่ตีห้าครับ
อ่าบวชตีสี่ตีห้า
บวชก่อนไก่ก่อนกานะครับ
ครับผมแต่ว่าอ่ามือห่อบาทก็คือมือวันที่สิบสี่
สิบสี่นะครับ
เนาะสิบสี่บวชสิบห้า
ครับผม
วันต่อไป งวดที่แล้วนี่ให้ว่า เขาทั้งบนทั้งล่างเลยฝันเนาะโอ้มาฝันคักฝันเนี่ยงวดนี้ฝันฝันบ่งวดนี้ฝันไป
แม่นอยู่ครับ ฝันล่ะครับฝันล่ะครับ
อืม
มาฝันซ้ำอีกเมื่อคืนนี่แหละครับ
โอ้ฝันฝันจักเที่ยแล้วเมาสู่ฟังดู
ผมฝันมาตั้งแต่คืนต่องวดตะกี้
ฝันว่างเลยครับเพื่อนตองว่า
ตอนนั้นฝันว่าเขามาผมว่าเลขออก ไอ้ห้าห้าโอ้ก็จะว่าเลขออกเจ็ดหกมันแม่นบ่เลข ผมเลขมันก็ออกห้าห้าผมว่ามันขึ้นต่องวด
เออ เจ้าไหนก็เรียบเรียงให้ผมฟังไหมเนี่ยบ่เข้าใจ
มาฝัน
ฝันว่าเขาเจ้ามาบอก
ครับฝันว่าเขาจะมาบอกเลข
อ่า
เลขออกแล้ว
เฮ้ยเขาเจ้าคุยกันบอก
ครับเขาเขาคุยกัน
โอ้เขาคุยกัน
ก็ย่างมาคุยกันก็ว่าเลขออกแล้วเลขออกเจ็ดหก
อ่า
เจ็ดหกยังได้ผมมาเอิ่นใส่เลขมันออกห้าห้าบ่แม่นเลขออกเจ็ดหกเพิ่นว่า
โอ้ โอ้
ก็มาคิดผมก็มาคิดเบิ่งว่าครับเขาบอกกันนำทางครับ
เขาว่าเขาเว้ากันไปนำทางซั่นบ่ อ๋อ
สูตรเดียวกันครับ สูตรเดียวครับ ผมเคยฝันสูตรนี้เท่านึงตอนหวยออกศูนย์หาครับ
อืม
ลักษณะนี้เลยครับ ตอนนั้นเขาฝัน เขาว่าเลขออก ศูนย์หาผมว่า เอาเขาว่าเลขออกหนึ่งหาผมว่าเลขออกศูนย์หา
อืม
ตอนนั้น มันมันขอทำนองเก่าอยู่ครับตอนแต่ว่า ผมก็บ่เคยฝันตองวดจังสิหรือมันสิ แมนอยู่บ่อาจจะเป็นของบนของล่างกันเลยนะครับเนาะเลขเนาะเฮาก็ลองเสี่ยงเบิ่ง
โอ้มัน มันเป็นไปได้มันเป็นไปได้เอ่อหลังจากมือเลขออกมือนึงมันมา
ครับ ครับกลางคืนมาเลยเลยครับ
อ่า มีคนมาเว้าในฝันเฮานี่บอกว่าเลขออกแล้วที่บอกหกสี่ว่าซั่นบ่
เอาเอาในฝัน ครับ บ่อยหกเจ็ด
โอ้หกเจ็ดเลขออกแล้วหกเจ็ดโอ้ข้อยสิเปลี่ยนเลขให้เจ้าเรียอยู่เนาะข้อยก็ได้
เลขออกแล้วว่าซั่น ผมก็เลยว่าเอาก็มันออกว่าจังไดเลขออกห้าห้าตัวผมว่า
ออกเมื่อวานนี่ติ
ครับออก
อืม
เลขออกห้าห้าบ่แม่นว่าซั่นเพิ่นว่าบ่แม่น
เอ อ
เอ้ยผมก็เลยว่า
เถียงเถียงกันน่ะ
ก็ลองลองเบิ่งบ่ว่าซั่นดอกลองพิจารณาเอาครับ
อืม
เอฟ ซี
หลังจากหันมาหลายมื้อบ่บัดนี้ได้มาฝัน อ่าว่าคือว่าฝันได้คักได้แน่นี่
มาฝันได้อีกคือเมื่อคืนนี่ครับ
โอ้เมื่อคืนนี่บ่ได้นี่
ครับสดๆร้อนๆนะครับ
โอ้
มาฝันได้
ฝันว่าจังไดบัดนี้เมื่อคืนนี่ฝันว่าจังไดลองเว้าสู่ เอฟ ซี เฮาฟังหน่อย
ฝันว่าคือจังอยู่วัดนี่แหละครับ
ครับ
คือจังผม เฮ็ดอิหยังอยู่ในวัดนี่แหละ
อืม
เห็นเงินแบงค์สิบครับคุณพ่อคุณแม่เอ้ย เอฟ ซี เห็นเงินแบงค์สิบรัชกาลที่เก้านี่
เงินแบงค์สิบรัชกาลที่เก้า
ครับ
อืม
ที่เขาเจ้านี่บ่ผมว่าเลยว่าเงินที่เขาเอาไปแลกเอาเขารับซื้อกันนะผมว่า
อืมอืมอืม
นี่บ่มีราคาเด้อเงินนี่ผมว่า
ครับ
เห็นแบงค์สิบสี่แบงค์ปูเรียงกันอยู่ครับ สี่ใบ
ปูเลี้ยงกันเลย
ครับ
แบงค์สิบสี่ใบ
ครับ ของรัชกาลที่เก้า
โอ้แต่ว่าแบงค์สิบนั่นคือของรัชกาลที่เก้า
ครับเป็นของรัชกาลที่เก้าครับ
อ่าถ้าเป็นแบงค์มีแต่รัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบเพิ่นบ่มีอ่าแบงค์สิบ อ่ามีแต่รัชกาลที่เก้า
ตอนนี้ก็ ผมก็บ่ทันได้สันทัดตัวนี้นะครับแต่ว่าเห็นแต่แท้คือเป็นแบงค์สิบรัชกาลที่เก้าครับ
ครับผม
ผมก็ได้ มาคิดบอกเอาเนี่ยบ่มันนี่บ่ผมบอกว่ามันมันนี่บอกเขาจะเอาซื้อกันเด็กซื้ออันซื้อไอ้ ซื้อแบงค์ม้วนนี่บ่ที่ว่ามีราคาผมว่า
โอ้ที่ว่าแบงค์ที่มันเป็นราคาน่ะที่
ครับ
คิดในใจในฝันหั่น
คิดในใจในฝัน
อืม
โอ้เงินมีราคาตัวนี่ว่าในความฝันเจ้าของ
เออครับผม
ความฝันมันก็มีเท่านี้ครับที่ผมเห็นนะครับบ้านนี้
โอ้ฝันหน่อยๆซ้ำนี่
ฝันนี่มาซ้ำนี่นะครับ ความฝัน
เอา ตีเป็นเลขที่ตียังไงปะนี่
ตีเป็นเลขวะครับ
ครับ
ผมตีก็ลองตีซอกันเบิ่งครับพี่น้อง
อืม
เลขนี่ผมว่า ในความคิดของผมเป็นเลขข้างบน
คิดว่าเป็นเลขบนสาเหตุที่ว่าเป็นเลขข้างบน
เพราะว่า รัชกาลที่เก้านี่แกเป็นแกเป็นคนอยู่สูงนะครับเนาะ
โอ้หมายถึงว่ารัชกาลที่เก้า
ครับเขาต้องตีตัวนี้ไปนำครับ
เนาะ โอ้เพิ่นเพิ่นเป็นผู้
อยู่สูงนะครับ
เป็นพระมหากษัตริย์
ครับเป็นพระมหากษัตริย์
คาดการณ์ว่าที่อยู่สูงน่าจะเป็นเลขบน
ครับ เป็นเลขบนครับ
อืมเอาเว้าต่อป่ะนี่ตีจังไดป่ะนี่
บัดนี้ แบ่งสิบนี่
ครับ
แบ่งสิบผมจะตีเป็นเลขหนึ่งนี่ละ
แบ่งสิบตีเป็นหนึ่ง
ตีเป็นหนึ่งบาทราชการที่เก่าคือเก่าสี่ใบคือสี่มันตีเป็นหนึ่งเก้าสี่
ครับ เก้า หนึ่งเก้าสี่
ถ้าพระท่านสิบ ก็จะเป็นศูนย์เก้าสี่
โอ้หนึ่งเก้าสี่กับศูนย์เก้าสี่
เท่านั้นแหละครับ ครับ เอฟ ซี ก็ลองสลับหมุนมั้งครับหกประตูเอาผมว่า
อื
แต่ว่าหัวนี่ผม
ม คิดว่ามาเนี่ย
ผมว่ามาแน่ครับกันเป็นคือเป็นนี่ผมว่ามาแน่
โอ้
คิดคิดว่าครับ
จะมาข่อยว่ามันคืออยู่ดิเจ้าฝันเจ้าฝันคืออยู่ เนาะเที่ยวเที่ยวก้อนผมว่านั่นดิโอ้ยบ่แม่นดอกว่าสะดอกเลขอีหยังสิไปออกห้าห้าว่าสะดอก
มัน
ห้าห้าสองสองห้าห้านี่มันบ่แม่นดอกสะดอก
ครับ
ก็เลยบ่ได้ซื้อไว้ยักบาทจ้อยดอก เอางวดนี้ก็สิได้ซื้อน้ำอยู่แหละ
ว่านี่ให้เอฟ ซี นะลองลองลองหมุนนะครับแล้วหมุนเบิ่งหมุนหกประตูเอา
ครับ อืม
มันบ่แน่เพราะว่าการเฮาซื้อหนึ่งเก้าสี่มันสิมาคล้องกับวันที่สิบสี่บวชนํครับเฮาซื้อเป็นเก้าหนึ่งสี่ไปนํ
โอ้วันบวชวันที่สิบสี่เออ
ครับ
<laughs> แม่นแม่นเจ้าขึ้น
เฮาต้องเฮาเฮาเฮาตีรัดใจกันนํครับผมว่า
โอ้ผมคิดว่าท่านเลยนี่นี่
ก็ลองหมุนมึงครับ
ครับ
เพราะว่าเพราะมันมันต้องกับความฝันผมนี่มันสิเกี่ยวกับงานบวชนำนี่นะผมว่า
ครับผม
อาจจะเป็นจังบุญจังวาสนาก็ได้ให้เอฟซีเฮา
อืมห่อบาทวันที่สิบสี่บวชสิบห้าเนาะ
ครับผู้มีน้ำใจจิตศรัทธาได้ยินได้เห็นนำกันนี่
ครับ
เพื่อเป็นวาสนาเป็นบุญนะครับให้มีโชคมีลาภนำกันครับ
ครับ ครับผม
เพราะว่าสถานนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับที่ใครโชคให้ลาภคนหลายแหละครับอยู่นี่ ก็พ่อแม่พี่น้องเฮา
อืม
เอฟ ซี เฮาก็ผู้ใดแต่เห็นนี่เห็นข่าวเห็นคลิปนี่ก็เป็นผู้มีบุญวาสนาแหละครับ
ครับผม
ก็ที่อาจจะมีบุญวาสนาต่อกัน
อืม
อาจจะถือก็ได้ครับ ตัวนี้เฮาก็พิจารณาเอาครับ
ครับผม
พิจารณาเบิ่งคักๆครับผม
พินิจพิจารณาเนาะ ถือพิจกับวิเคราะห์ดีๆใส่ดุลพินิจดีๆเนาะ
วิเคราะห์ ครับมักก็ซื้อบ่มักก็อย่าไปซื้อหลาย
อืมครับผม
เอาตามนั้นนะครับ
ครับผม อันไหนก็เป็น หนึ่งเก้าสี่บ่
ครับผมตีไปเป็นหนึ่งเก้าสี่หรือศูนย์เก้าสี่
ครับหนึ่งเก้าสี่กับศูนย์เก้าสี่เท่านั้น
ครับ
ขันเป็นเป็นไปได้ซ้ำนี่
เป็นไปได้ซ้ำนี่ครับเลขผมคือว่าอยู่ซ้ำนี่
ครับผมหรือขันผู้ใดมีความคิดเห็นแตกต่างไปในกรณีจังใดก็แล้วแต่
ก็คือหมุนเอา
หมุนเอาจัดการ
หมุนหกประตูเอา
ตีความฝันเอาเอง
ครับ บ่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 ออกจากกรอบนี่ครับผมว่าเลข
หรือ ครับผมคิดว่า
ครับ
อยู่ในหนึ่งในเก้าในสี่ในศูนย์ใน
อยู่ในกรอบในสี่ในศูนย์เท่านี้ครับ
เก้าในสี่นี่
ครับเท่านี้ครับ
โอ
แน่นอนเลยผมว่า
้ โอ้งามอยู่ดิงามอยู่เอองามอยู่เก้าสี่ก็งามอยู่ผมก็ว่าอยู่
แต่ว่า ผมคิดอยู่มื้อนี้ว่าโอ้ คุณพ่อบุญพระรวยบ่ขอมาบ่ว่า
ครับ
ปันเลขได้มันจะบอก เอฟ ซี แน่ว่าซั่นเนาะ
โอ้ยเข่าแล้วเนาะข่อยจอบเจ้าอยู่เนาะ
พอดีครับเลย
เออข่อยจอบเจ้าอยู่จอบว่าสิมาถามอยู่จะว่าว่าสิโทรมาถามอยู่ที่ว่าฝันบ่ฝันบ่รู้จักเบอร์โทรบัดนี้ ก็เลยตัดสินใจเข้ามาเองซะดอกว่าสนอกว่า
ก็เจ้ามาแต่ ไอ้ หยังอำเภอประจักษ์
เออ
เห็นในคลิปอยู่
บ่
ครับ เห็นในคลิป
อืม
เอ้าว่าจังไหนล่ะ พ่อนาคว่าท่านฝันบ่ละงวดนี้ว่าท่าน
อืม อืม
อ๋อถ้าฟังพ่อใหญ่บุญนะครับเด้อฟังพ่อใหญ่บุญพารวยแล้วก็เลยเพิ่นสิออกให้ฟังมื้อแลงนี่ล่ะผมว่า
ครับผม
เพิ่นเข้ามาเบิ่งก่อนว่าท่านเนาะ
อืม
ให้ผมเรียบเรียงเบิ่งก่อนคำความฝันว่าท่านเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ว่ามื้อนึงสิมาใหม่ว่าท่านเพิ่นว่า
ครับ
ก็มาจาก ไอ้ผู้มาจากไอ้สหรัฐน่ะ
โอ้
บอกให้เราฟังแล้วว่าโอ้กลับแล้วครับ
เพิ่นกลับแล้วบ่ เพิ่นมารักเพิ่นก็มารักษาอยู่นี่ล่ะติ
มารักษาอยู่นี่ครับนอนขึ้นนอนคืนหนึ่งครับ
มาเหยียบมาหยังอยู่นี่เห็นบ่ โอ
มาเหยียบคืนห้นึ่งอยู่นี่เพิ่นก็มักน้ำลายว่าหั่นเลขตัวนี้มักน้ำลายว่าซั่น
ครับผมอืมเว้าสู่เพิ่นฟังอยู่วันเถาะ
บอกมันสั่งเพิ่นก็ว่าเพิ่นพอดีมันถือกันน่ะพ่อนาคเพิ่น
อืม ครับ
คอยก็ยิบให้เขาเจ้ายิบเลขให้มันเป็นเลขเก้าสี่มากขึ้นกันเราว่า
โอ้
มานอนมาขึ้นกับฝันดีดีอยู่แล้วว่ะ
ก็ อืมเราก็ฝันเราฝันวางไหนฮะนี่
แต่ว่าเราบอกให้ฟังว่าฝันแนวไหนครับแต่ว่าความฝันคือฝันดีแล้วว่า
โอ้เราบ่ได้เว้าว่าฝันอิหยัง
คันถึงนี่ คอยจะกลับมาร่วมบุญบวชน้ำเจ้าอีกว่าซั่นแล้วว่า
เออ
สิกลับมาคอยสร้างอยู่นี่ว่าซั่น
อืมอืมอืมวันนี้มันเปลี่ยนจังซี่ความฝันเจ้ามันมีสองช็อตเนาะ
ครับผม
ช็อตแรกเป็นเลขสองตัว
เขาเรียกเป็นเลขสองตัว
อ่าก็คืออิหยังก็หกเจ็ด
ครับหกเจ็ด
อ่าช็อตแรกนี่คือเลขหกเจ็ด
ครับ
ต่องวดเนาะ
ต่องวดครับ
อ่าบัดนี้มาทิมไทยเมื่อคืนนี่มาฝัน
ครับ
เห็นแบงค์สิบในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย
เห็นแบ่งสิบ ครับ
สี่ใบ
สี่ใบ
ก็เลยตีไว้ศูนย์เก้าสี่
ครับ
เนาะ
ครับ
แล้วก็หนึ่งเก้าสี่
หนึ่งเก้าสี่
ตีไว้สองช่อยเท่านั้นเนาะตีไว้สอง
ครับผมตีเป็นสองถอยครับแม่นครับ
ขยักเท่านี้เนาะ นะกะพ่อพี่น้องชื่นชอบก็อย่าลืมเอาไปพินิจพิจารณานะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเด้อครับผมเลขเบอร์นี่มันมีถือมีผิดธรรมดาว่าเพื่อนฝันฝันสู้ขู่สู้คนไผก็ได้เว้นไว้แต่ไผสิฝันแม่นหรือไผสิฝันบ่แม่นฉะนั้นแล้วให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมใช้สติดีๆก่อนสิลงทุนครับผมสำหรับเลขอ่าพ่อนาคฝันแม่นนะครับงวดนี้นะครับมีอยู่อ่าสามชุดด้วยกันก็คือชุดสองตัวก็คือหกเจ็ดนะครับชุดสามตัวมีหนึ่งเก้าสี่แล้วก็ศูนย์เก้าสี่ครับผมเอาตอนนี้ก็
จังหวะ ครับผมแม่นอยู่ครับ
ตัวเลขตัวเบอร์ก็ได้ดีเนาะผมเอาถึงแล้วเนาะ
ครับนี่นะครับครับผมถูกแล้วครับ
ครับผมวันนี้ก็จะรบกวนพ่อนาคซ้ำนี่เนาะ
ครับผม
พูดละ ก็ที่เที่ยวเข้ามาเรื่อยๆครับที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในส่วนตัวเลขอ่าอาจารย์ใดก็อย่าลืมโทรบอกนะเบอร์โทรผมอยู่น้ำอาจารย์นั่นแหละ
ครับผม
โทรบอกนะคันโอ้ฝันแล้วมันเปลี่ยนที่ตัวเลขสั้นที่ก็บอกนะเด้อ
ครับครับครับ ถ้ามันเปลี่ยนจะได้ก็สิแจ้งไปครับแจ้งให้ทราบครับ
ครับผม เอฟ ซี เพิ่นสิได้เปลี่ยนสถานการณ์ท่านนะนะเนาะ
ครับผม
เอาวันนี้รบกวนพ่อซ้ำนี่แหละสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับครับครับกราบสวัสดีครับสาธุครับ